โคตรมหากาพย์อารัมจับล็อกด้วยความรัก นั่นบทกูค่ะแย่งบทกูเล่นเฉย เอาเป็นว่าโคตรมหากาพย์อารัมจับล็อกด้วยความรักแล้วกันนะ หลังจากอยู่กับอีเมจตัวเหม็นเสร็จเราก็ต้องมาดูแล carry โอ๊ยตายแล้ว หมิงขอถูไถ่ด้วยความรักหน่อยสิ โอ้โห น้ำเสียงโคตรตอแหลเลย โอ้ตายแล้วพี่ลิปโป้ครับโตโอ้โหอย่างนี้ต้องเอาหน้าถูเดี๋ยวพี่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 ไม่ได้มาคนเดียวโอ้พี่มากับดินจากโอ้ย มึงเข้าขนาดนี้เลยอ่ะพี่ ใช่แล้วล่ะน้องจ้าเพราะว่าพี่นะคือจอมยุทธลิปเปอร์ ตอนนี้ดิฉันเวลสี่แล้วเอาละหมิง ได้เวลากอดด้วยความรักแล้วไฮยาเตะเร็วๆลูกเร็วๆมันจะรอดแล้วนะ กัดมันเสือน้อยเออเออเอลสูมานี้มาอุ้มแม่งเลยหนีกันเก่งเหลือเกินนะคะ ไปแล้วค่ะ อย่าคิดที่จะมากอดไฮยาเตะโดยเด็ดขาดนะ เพราะไฮยาเตะไม่ได้อาบน้ำมาสิบวันละหนอนไม่ขึ้นหรอวะหน้า รู้ไหมไฮยาเตะความรักเนี่ยไม่ได้จำกัดที่กินตัวเพราะฉะนั้นกอดโอ้โอ้ เหม็นมากอะไรเนี่ยจุดจมูกว่า แม่งมีหนอนด้วยดิว่ะแม่งไฮยาเตะไม่ได้อาบน้ำแค่สิบวันแล้วก็ว่าเป็นสิบปีมากกว่าเนี่ยอุลาดปิ๊บปั๊บยิบยับนี่นี่สเต็ปเป็นไงฮ่าฮ่าสับผิดทางด้วยกูข้าคือจอมยุทธลิปโปลิปโปไปละแค่นี้นะ บ้าอะไรวะเนี่ยอารัมต้องหาช็อตเท่ๆมั่งแล้วล่ะเพราะไอ้พวกนั้นมันเริ่มที่จะมีบทกันมากเกินไปแล้วทั้งลิปโป้ทั้งมูลาดเนี่ยเอาล่ะต้องหาช็อตสวยๆเพื่อนเตรียมเตรียมบวกเตรียมบวกโอ้ยมาเยอะขนาดนี้พี่ลิปโป้
อูยีน่า
อีอีชะนีออกไปนะยะตายหาไปแล้วโอ๊ยเดี๋ยวพี่ลิปโป้นี่แน่ลิปโป้ลิปโป้มาแล้วลิปโป้ลิปโป้นี่แน่
ลิปโปจอมยุทธลิปโป
ช่วยด้วย ช่วยฮายาเตะด้วยช่วยด้วย
ก็ว่าได้ยินเสียงไว้ว่าโอ้โหแล้วเป็นตัวนี้ด้วยรีบๆฆ่ามันโอ้จมูกเกือบพังขนาดล็อกแป๊บเดียวนะอีอีหน้าอีชะนีตายซะมึงอะ
ช่วยอีก
แหมพอเป็นผู้นี่ปากหวานปากหวานทีกับกูนี่โอ้ยชะนงชะนี อีบ้าผู้ชายและยังไงล่ะเพราะพวกฉันจะจบบ้านของพวกแกแล้วและก็เป็นอีกครั้งที่พวกฉันชนะไฮยาเตะไว้อาบน้ำมั่งนะขอร้องล่ะก่อนที่จะทำให้คนอื่นตายอารัมไม่รู้อะไรซะแล้วมันเป็นวิชาของไฮยาเตะที่มีชื่อว่าคาถามหาเน่า ชื่อคาถาโคตรอับปีเลย